สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับมาพบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนประจำวันอังคารที่ 5 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 กับผมนายพีระเดชสุยกระเดืองจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจังหวัดขอนแก่น จากแผนที่ความกดอากาศผิวพื้นนะครับก็จะเห็นว่าตัวบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็น กำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงนะครับอีกระลอกหนึ่งนะครับจะแผ่เสริมลงมาปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮานะครับ ลักษณะเช่นนี้ก็เลยเฮ็ดให้มื้ออื่นเช้านะครับบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮาจะมีอุณหภูมิลดลง 1-2 องศาเซลเซียสมีอากาศเย็นกับมีลมแรงเกิดขึ้นได้นะครับ สำหรับภาพถ่ายดาวเทียมนะครับเมฆที่ปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮามื้อนี้ค่อนข้างจะหลายมีเมฆหลายครับมื้อนี้แสงแดดก็ส่องลงมาก็มีได้นะครับแต่หากมีน้อยนะครับก็เลยเฮ็ดให้มื้อนี้ ก็มีอากาศเย็น ได้ตลอด เหมือนมื้อนะครับ สำหรับฝนนะครับสามารถตรวจสอบฝนจากเรดาร์ตรวจอากาศของจังหวัดขอนแก่นก็มีกลุ่มฝนนะครับเป็นฝนเบานะครับเกิดขึ้นได้นะครับซึ่งจากภาพเรดาร์ก็เห็นได้อยู่ทางหุ่นครับทางจังหวัดร้อยเอ็ดตอนล่างๆนะครับจังหวัดเลย จังหวัดหนองคายบึงกาฬนะครับก็เห็นเป็นฝน เบานะครับฝนลิ่นๆเกิดขึ้นได้นะครับ ส่วนเรดาร์ตรวจอากาศของจังหวัดสกลนครนะครับก็มีกลุ่มฝนบริเวณจังหวัดหนองคายบึงกาฬเป็นฝนลิ่นฝนเบาๆนะครับฝนโปรยนะครับเกิดขึ้นได้ ส่วนกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่ที่เห็น อยู่บริเวณประเทศลาวหรือเวียดนามนะครับกลุ่มนี้ก็บ่ได้มีทิศทางการเคลื่อนที่เข้ามาสู่บริเวณจังหวัดนครพนมหรือสกลนครบึงกาฬของเฮานะครับกลุ่มฝนกลุ่มนี้ก็บ่ได้เคลื่อนลงมานะครับ สำหรับการคาดหมายลักษณะอากาศ 24 ชั่วโมงมื้อนี้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮาก็มีอากาศเย็นมีลมแรง อุณหภูมิก็ลดลงได้ 1-2 องศาเซลเซียสนะครับกับมีฝนเกิดขึ้นได้บาง เล็กน้อยบางแห่งเท่านั้นเองนะครับ คาดหมายอุณหภูมิสูงสุดบ่ายมื้อนี้ก็บ่ได้สูงนะครับอยู่ที่ 28-30 องศาเซลเซียสเท่านั้นเองเนื่องจากว่ามีเมฆค่อนข้างจะหลายนะครับแล้วก็มีลมเย็นๆพัดเข้ามานะครับส่วนอุณหภูมิต่ำสุดมื้อเช้าอยู่ที่ 19-23 องศาเซลเซียสก็มีอากาศเย็นนะครับส่วนบริเวณยอดภูนะครับมีอากาศหนาวนะครับอุณหภูมิต่ำสุดยอดภู อยู่ที่ 13-15 องศาเซลเซียสซึ่งอยู่ในเกณฑ์อากาศหนาวนะครับยอดภูอากาศกำลังดีเหมาะแก่การ ขึ้นไปเที่ยวนะครับ ผู้ใดที่มักอากาศหนาวๆนะครับ ยอดภูตอนนี้อากาศกำลังดีนะครับ ก็ฝากเตือนพี่น้องประชาชนนะครับ ให้ดูแลรักษาสุขภาพนะครับ เนื่องจากสภาพอากาศที่เย็นลงในช่วงนี้ไปนำนะครับ คาดว่าอากาศเย็นนี่ก็จะลดลงตลอดทั้งสัปดาห์นะครับ มีอากาศเย็นในตอนเช้าตลอดสัปดาห์นะครับ ก็เป็นห่วงเรื่องสุขภาพนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลง ผู้ที่สุขภาพร่างกายบ่แข็งแรงก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพนะครับ อาจจะมีการเจ็บไข้ได้ป่วยเกิดขึ้นได้นะครับ กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศได้ใหม่นะครับ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน